ว่ามาลูกมีอะไรจ๊ะ
โถ โถส้วม
หลวงพ่อลูกจะลาสิกขาวัน
เหมือนโถส้วมห้องน้ำหลวงพ่อไงแต่เอาอันใหญ่
ลูกจะกลับบ้านวันอาทิตย์แต่ว่าข้างในก็ไม่ให้กลับ
เป็นปูนใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
มันสองเมตรไม่ใช่เหรอ
กลับไปประเทศเออแบบกลับไปที่ไหน
เฮ้ยเมตรครึ่ง
ไม่มี
กลับไปบ้านค่ะ
เขามาบวชแค่สิบวันใช่ไหม
เมตรเดียว
จ้ะ
มาบวชสิบวันครบวันอาทิตย์
มีมันมียาวแบบยาวมี
ทีเนี้ยข้างในเนี้ยไม่ให้กลับ
ไม่
บวชให้ใคร
ไม่อยากให้กลับ
ที่เข้าไปหล่อเสาเคยเห็นไหม
ไม่ได้บวชให้ใคร
บวชเฉยๆ
มันจะเป็นปล่อง
ค่ะ
ก็จะกลับไปทำไมอ่ะ
มันสำหรับต่อซอกท่อนั่นแหละแต่ว่าเขาไปหล่อเสาเคยเห็นไหมนั่นแหละคือท่อเดียวกัน สองเมตรสามเมตร
หลวงพ่อบอกว่าจะกลับไปทำไม ถ้าอย่างนั้นน่ะ
มีหน้าที่อะไรที่ต้องกลับ
มีมันแล้วแต่เขามันแล้วแต่บางร้าน
ก็ยังมีนะคะ
ที่เขาหล่อ
ครอบครัว
ค่ะอยู่
มาแล้ว
อันนี้เขามีเกี่ยวกับไอ้พวกบรรพบุรุษหรือเปล่า
ยังไม่รู้เจ้าค่ะ
มีพลังงานองค์ใดเทพไหน วิญญาณใคร วิญญาณเขาไม่อยากกลับไปเด้ใช่ป่ะ
น่าจะใช่ค่ะ เขาก็มาร้องไห้กับลูกอยู่เมื่อเช้าว่าไม่อยากกลับ
เมื่อวานนี้วันนี้เหรอ เขารู้ตัวว่าจะกลับแล้วใช่ไหม
ใช่ ลูกเลยว่าให้มาพบหลวงพ่อ
อีกกี่วันเดียวก็จะกลับ
วันอาทิตย์นี้ค่ะ
เชื่อถึงนี่เหรอ
จ้ะ
โอ้อย่าว่าแต่วิญญาณเลยคนมันยังร้องไห้เลย
ใช่ คนยังไม่อยากไปเลย
อันนี้ถ่ายหน่อยเด็ก คน มันลาศีล มันยังน้ำตา ไหลมึงร้องทำไม
อืม
<laughs> ไม่อยากจะลา ไม่อยากจะกลับบ้าน วิญญาณใครเอ่ย เป็นเทวดา เป็นบรรพบุรุษเป็นปู่ย่าตายายเป็นพี่น้องเป็นใครเอ่ย บอกมาสิกับร่างนี้เป็นอะไรกันอยู
หลวงพ่อ่มาแล้วค่ะ
เขาเคยมีองค์อะไรอยู่ป่ะ
เคยมีอยู่นะคะ ตอนนั้นจำไม่ได้
ใครเอ่ยเทพเทวดาองค์ไหน อยู่กับร่างนี้ เอาช่วยปรากฏกายปรากฏ วาจาเปล่งออกมาด้วย
เขาไม่พูดนะคะ
เขาไม่พูดค่ะ
เขาไม่ยอมพูดเขาเป็นหญิงเป็นชายเป็นชายใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยเหรอ แล้ว ไม่อยากให้เขากลับ ด้วย ความรักหรือว่าด้วย ความต้องการบุญกุศล
ความรัก
ต้องการความรักด้วยเหรอ
บุญกุศลด้วย ทั้งรักและบุญกุศลค่ะ
เป็นญาติกันใช่ไหม หรือเป็นเทวดา อ๋อเป็นเทวดาประจำตัวประจำตน อ้าวสาธุเกี่ยวกับพญานาคราชหรือเปล่าไม่เกี่ยวเทวดาทั่วไป อ่า เทวดาทั่วไป
เทวดายังไม่อยากกลับ
เทวดาไม่อยากกลับก็ปล่อยเขากลับเทวดาก็อยู่ไปสิ ไม่ได้เพราะอาศัยร่างเขาอยู่ ไปไหนมาไหนด้วยกัน เออ
เทวดาอยากสร้างบารมีเหรอครับอย่างนี้
เหรอ แล้วจะทำยังไง อันนี้จะสงสงสารร่างหรือสงสารเทวดาดี
น่าจะสงสารเทวดาค่ะร่าง
ดู
ตกลงสงสารเทวดาเพราะกว่าจะได้แหล่งบุญยากนะ
จะได้สร้างบุญด้วย อืม ใช่ ใช่ค่ะจะเจออะไร
นะบอกโอ้โหกำลังเสวยสุขอยู่ดีๆมันพากลับบ้านเฉยเลย อ่าขอให้มีส่วนแห่งบุญแล้วกันเดี๋ยวโดนจิตโดนใจบอกเขาให้มาบ่อยๆแล้วกัน ตามนี้นะ
อยู่อยู่ต่อ
อยู่ต่อครับ
สาธุ อยู่ต่อเหรอเอาร่างอยู่ต่อก็อยู่ไป
อยู่ต่อ
บำเพ็ญไปถือว่าเทวดากับร่างมีบุญต่อกันแล้วกัน แล้วจะไม่บอกชื่อเหรอบอกไม่บอก เทวดาชั้นไหนจ๊ะ ชั้นจาตุมชั้นสูงชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหก อยู่ชั้นไหน
ไปแล้วครับ
ไป
ไปแล้วครับ
ไปแล้วเออ อ๋อคงเอาบุญน่ะเธอก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ว่าเขาไม่อยากไป
ค่ะ รู้อยู่ เวลาอยู่ที่บ้าน
เธอเป็นคนจังหวัดอะไรนะ
นครพนมค่ะ
นครพนมค่ะ
นครพนมเหรออ๋อ
ค่ะ
แล้วสามีเธอรู้ป่ะเธอมาเนี่ย
รู้ค่ะ สามีอยู่ต่างประเทศ
สามีอยู่ต่างประเทศ
ฝรั่งเหรอ ฝรั่งเขาไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
เขาให้เข้าวัด
อะไรนะ
เขาไม่เข้าวัด
เขาให้เข้า
เขาให้
เขาให้เข้า
อ๋อเขาให้เข้าวัด
เข้าวัด
วัด
เขาให้เขาวัดเหรอก็ดีแล้วก็เข้าไปส่งเงินมาแล้วกัน <laughs> อ๋อไม่ว่าใช่ไหม อ่าดีแล้วดีแล้ว